ปังๆเลยครับ
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโปรเจกต์ four minutes นะครับผมเราเพิ่ง work เรื่องบทครับ แล้วก็พูดได้เลยว่าบทปังมากอ่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม แล้วเรื่องที่ผมได้เล่นนะครับผม ก็อยาก clarify ว่าเรื่องที่ผมได้เล่นนะครับอ่าแล้วก็อ่าเรื่องตัวละครนะครับผมเรากำลัง work เพื่อจะให้เหมาะสมสำหรับแต่ละบทครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามอ่าต่อไป And in other news, guys, we have a teaser out today for our film Man Suang.
ครับ
It's on YouTube right now, but when I watched it, I got goosebumps.
พี่ไอ้เดี๋ยวพี่ ไอ้เดินไปบอกว่าให้ เอาไบเบิลมาด้วย
And not only that, there's a special poster.
โอเค เริ่มแล้วนะไปเลย
It was designed especially for the Cannes Film Festival twenty
โอเคอ่าไทแทนวันนี้มาร่วมงานกับ แค ส
ครับ
twenty-three.
วันนี้เรามาโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
So, Man
ใช่ครับ
ยังไงบ้างโชว์อะไรไปบ้างเอ่ย
Suang, we'll see you at Cannes. Four minutes, we'll see you soon, and Kaz Magazine, thank you so much.
ครับก็วันนี้ผมก็โชว์ เพลงใหม่ในอี พี นะครับก็
ไบเบิลครับ
มีเพลงชื่อว่า Angel นะครับ แล้วก็เอ่อ
ไบเบิล
Wish Wish ครับเขาทำเป็น medley รวมกันครับ
ยังอยู่กับเราบนเวทีนะฮะเราขอเชิญอีกห้าคนนะฮะ
จริงๆก็คือปีนี้เป็นปีแรกใช่ไหมคะที่เรามาร่วมงานแคสหรือว่ายังไง
อีกหกคนครับถ่ายภาพร่วมกันครับ
เอ่อปีที่แล้วก็มาครับ ปีที่แล้วเพิ่งเพิ่งเดบิวต์ไปปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาโชว์เอ่อเพลงเดบิวต์ All Night Featuring Local ครับ ที่ Kazz Award มาแล้วทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นรอบที่ สอง แล้วครับ ที่ได้มาโชว์ก็เป็นเกียรติมากๆครับ ดีใจมากๆครับ ก็ต้องขอบคุณ Kazz ที่ชวนมาโชว์ครับ
แสดงว่าเรานี่คือแบบว่าคุ้นเคยกับแคสอยู่แล้วนะ
ขอแสดงความยินดีกับ
ครับผมก็อ่าเจออ่าถ่ายแบบแล้วก็เจอที่งาน
ทุกทุกท่านเลยครับที่ได้รับรางวัล
Kazz Awards นะครับแล้วก็
หนุ่มปังแห่งปี
ดีใจมากๆครับนี่ก็เป็นปีที่สิบเจ็ด
สองพันยี่สิบสองครับ
แล้วเนาะครับ ก็อยากจะอวยพรให้ปังๆไปกว่านี้ทุกๆ ปี แล้วก็อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆเลยครับ
อ่าอ่ะพูดถึงผลงานของเราหน่อย อี พี
ขอบคุณครับขอเสียงตบมือให้กับหนุ่มปัง
ตอนนี้เพลงของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็เอ่อปล่อย
แห่งปีของเราทั้งเจ็ดท่านครับ
อี พี ไปนะครับ ชื่อว่า Your Call นะครับ ก็จะมีเพลงใหม่ถึง สาม เพลงเลยนะครับก็
ดีใจด้วยครับ
สามารถ stream ได้ทุก streaming platform เลยครับ
ดีใจด้วยครับ
แล้วก็
ดีใจด้วยครับคุณ
เอ็ม วีแล้วก็ Visualizer สามารถดูได้ที่
ดีใจด้วยครับ
YouTube โฟร์ วัน อี เอ็น ที ครับแล้ว
เอาล่ะทุกท่านครับเรามาสู่รางวัลต่อไปเลยดีกว่าครับรางวัลต่อไปของเราคือรางวัล
ผมก็ยังทำเพลงอยู่เรื่อยๆนะครับรับรองว่าปีนี้จะมีเพลงใหม่ อ่าปล่อยมาแน่นอนครับ จะมี feat ใครจะเป็นเพลงแนวไหนก็อยากให้รอติดตามกันครับ
Super Star Award ฝ่ายชายนะครับ
โอ้ยอันนี้แสดงว่า spoil แล้วมา spoil แล้วมา
ซึ่งรางวัลนี้จะมอบให้กับศิลปินดาราที่มีผลงานและความสามารถที่เป็นที่ยอมรับรวมถึงได้รับความชื่นชอบจากแฟนๆทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
spoil เหรอครับ เอ่ออยากให้รอติดตามกันครับก็ ยังไม่อยาก spoil เยอะครับแต่รับรองว่ามีแน่ๆครับอาจจะ ได้เห็นแง่มุมอื่นๆของผมที่ยังไม่เคยเห็นครับ
และทุกท่านครับผู้ที่ได้รับรางวัล Super Star Award
เราจะมีแบบว่า ขึ้น stage ใหญ่ๆอีกไหมให้แฟนๆรอ
ฝ่ายชายได้แก่
โทษทีครับ ไม่ได้ยิน
เราจะมีขึ้น stage ใหญ่ๆอะไรให้แฟนๆเจอกันอีกไหมคะ
ขอแสดงความยินดีกับ
ครับก็
ไบรท์วชิรวิชญ์ครับ
ตั้งแต่เดบิวต์มานะครับ ก็ได้มีโอกาสขึ้น stage ใหญ่ๆ หลายๆที่ที่ฝันไว้ตั้งแต่เด็กนะครับผมก็
ซึ่งวันนี้ไบรท์นะครับติดภารกิจนะครับในส่งคลิปมานะครับไปรับชมกันเลยครับ
ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ พยายามจะอ่าฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองไปให้อ่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สวัสดีครับผมไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับผมก็ขอบคุณมากที่แคส
แล้วปีนี้ถ้าจะมี stage ไหนนะครับ ก็อยากให้รอติดตามครับ สามารถติดตามได้อ่าผ่านตารางงานของโซเชียลมีเดียของ โฟร์ วัน อี เอ็น ที ได้เลยครับ
แล้วก็
ช่วงนี้เหมือนแบบว่าเราได้แบบว่ามีแบบเจอกับแฟนๆเยอะเนาะเห็นมีแบบว่าคลิปมี
ครับ
TikTok อะไรขึ้นมาเยอะแยะเลย
<laughs>
แล้วก็โดนแบบแฟนๆเตาะเอ
เล่นมุกจีบใช่ไหมครับ
อ
ครับก็จริงๆปกติผมเป็นคนขี้เขินครับก็อาจจะไม่ค่อยชินมุกจีบอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้เริ่มปรับตัวผมเริ่มเล่นมุกได้แล้วครับตอนนี้
ขอบคุณครับไบร์ทวชิรวิชญ์ครับ
แต่ก่อนคือแบบว่าแสดงว่าตอนนี้ก็คือเริ่มชินแล้ว
มีซูเปอร์สตาร์ award
ครับ
แฟนๆแบบว่าใช้มุกไหนจีบเยอะสุด
ฝ่ายชายไปแล้วก็ต้องมีซูเปอร์สตาร์ award ฝ่ายหญิงนะครับ
มุกไหนเหรอครับอ่าต้องบอกก่อนว่าเราเราอ่าเหล่า Thunder นี่คือ
และรางวัลซูเปอร์สตาร์ award ฝ่ายหญิง ได้แก่
มุกไม่ซ้ำเลยครับคือเหมือนเป็นเหมือนเป็นสัญชาตญาณเหมือนเป็นไหวพริบครับ
ขอแสดงความยินดีกับ
เห็นอะไรก็สามารถเปลี่ยนเป็นมุกได้ก็สุดยอดมากๆเลยครับ
โบ เมลดา
มีอะไรที่เราแบบอึ้งอึ้งบ้างไหมเวลาเขาใช้มุกจีบเรา
เชิญเลยฮะ
มีอะไรที่เราอึ้งบ้างเออ
อึ้งครับคือเอ่อผมคิดว่าผมบางบางทีผมคิดว่าผมน่าจะ get น่าจะคิดทันนะครับแต่ว่าหลายๆครั้งที่
ยินดีด้วยนะครับ
แฟนคลับเล่นแล้วผมคิดไม่ทันนะครับแล้วก็อย่างที่ใครอาจจะเห็นใน TikTok หรือวิดีโอที่แฟนคลับโพสต์ก็หน้าผมก็
ต้องเรียกได้ว่าเป็นที่ยอมรับเลยนะฮะกับแฟนๆสวัสดีครับโบ
<laughs> เหวอพอสมควรครับใช่แต่อ่าพยายามฝึกฝนเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวจะ ไว้พร้อมจะยิงมุกกลับครับ
อ่าแต่แฟนๆก็ดูถูกใจนะที่แกล้งเราได้เนาะ
อย่างที่บอกนะเป็น
ครับก็
เราได้
ที่ยอมรับจากเสียงของมหาชนจริงๆฮะกล่าวเลยสักเล็กน้อยฮะ
ถ้าเขา happy ที่แกล้งผมผมก็ดีใจด้วยครับ <laughs> ก็สนุกด้วยครับ
แสดงว่าให้แฟนๆเตรียมมุกมาเยอะๆได้อีกเลย
ได้เลยครับก็จะเตรียมใจไว้ให้พร้อมนะครับแล้วก็ถ้าเจอกันก็ยิงมาได้เลยครับ
เอ๊ะแต่ข่าวว่าวันที่แบบเลือกตั้งเนอะเราตื่นเช้าเป็นพิเศษ
อ๋อ
เออปกติคือยังไงคะเราเป็นแบบ
ครับก็ผมเป็นคนที่จะเรียกว่าอะไรครับสมองจะฟังก์ชันตอนกลางคืนมากกว่าจะเป็นคนแบบหัวแล่นตอนกลางคืนครับก็ปกติถ้ายิ่งทำเพลงดึกๆผมจะทำถึงแบบตีสี่ตีห้าเลยก็ว่าได้ครับก็เลยจะอ่าถ้าไม่ได้มีงานจะไม่ได้ตื่นเช้าครับแต่วันเลือกตั้งเป็นวันสำคัญมากๆครับผมก็วันนั้นก็ตื่นตั้งแต่แปดโมงรีบไปเลือกตั้งครับใช้สิทธิ์ครับ
ตั้งนาฬิกาปลุกหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงหรือว่าแบบ
ตั้งครับ
เองเลย
ต้องต้องตั้งครับถ้าไม่ตั้งไม่น่าตื่นครับ
คุณเป็นซุปเปอร์สตาร์ฮะโบเมลดาครับ
แต่ แต่ทุกคนดูบอกว่าออกมานี่คือเป็นแววศิลปินนะไม่ใช่เพิ่งตื่นมาแบบธรรมดาไม่งัวเงีย
ดีใจด้วยครับโบ
<laughs> ครับก็เอ่อผมเชื่อว่าทุกคนอ่าอยากแบบโพสต์ให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ครับผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆคนเราเป็นเป็นเอ่อประชาชนไทยเราก็ควรจะออกมาใช้สิทธิ์กันครับ
เชื่อเธอ เชื่อเธอ ปรบมือให้กับโบเมลดาอีกสักครั้งฮะ ดีใจด้วยดีใจด้วย
รู้สึกว่าคือแบบว่าเราก็เป็นหนึ่งเสียงที่ทำให้คนคนแบบให้แฟนๆแบบว่าออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ทำอะไรต่อ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครับก็พยายามตื่นเช้ามาครับจะได้เผื่อใครตื่นมาลืมหรืออะไรจะได้เห็นแล้วเอ้ยต้องไปใช้สิทธิ์ครับ
เราไม่ต้องถ่ายรูปกันถ้าเราจะถ่ายรูปกันเดี๋ยวค่อยไปหลังเวที โอเคนะฮะ
อ่าฝากเนี่ยค่ะฝาก อี พี ของเราแล้วก็ให้แฟนๆติดตามอะไรเราต่อไป
ครับผมก็อ่า อี พี Your Call นะครับตอนนี้อ่า stream ได้ทุกเพลงเลยครับใน Spotify มีเพลงใหม่สามเพลงนะครับก็อ่า stream กันครับชอบเพลงไหนก็เขียนมาบอกผมได้ครับรวมถึง เอ็ม วี ของ Your Call แล้วก็ Visualizer เพลงอื่นนะครับอยู่ใน
ไม่น่าลงทุนเธอ
YouTube โฟร์ วัน อี เอ็น ที ครับ
เออระบบพังเลยอ่ะ
ปีนี้ก็รับรองว่าจะมีเพลงใหม่ปล่อยมาแน่นอนครับก็อยากให้รอติดตามกันครับผม
โอ้ย ขอเสียงกับโบเมลดาอีก
แต่ว่าเราอยาก challenge สักนิดนึงละกันไหนๆก็มาอยู่ตรงนี้
อะไรนะครับ
เต้น challenge ให้เราดูหน่อย
Challenge เหรอครับ โอเค ได้ครับก็เพลงเป็นเพลง Wish Wish ที่เพิ่งโชว์ไว้เมื่อกี้แล้วกันนะครับ โอเค All I can do is wish wish up in the sky all day like wish wish จะต้องทำยังไงจนเธอเข้ามา kiss kiss Baby, just come right with me, you know what I'm talking about มานี้ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ